สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยทนายบอลนะครับ วันนี้ก็พอมีเวลาว่างมาอัดถ่ายคลิปวันนี้มาลงพื้นที่สถานที่จริงนะครับ พาลูกความหรือผู้เสียหายในคดีเนี่ยมาแจ้งความดำเนินคดีกับ ผู้ต้องหา ซึ่งก่อนหน้านี้ลูกความของผมซึ่งเป็นผู้เสียหายเนี่ย เคย ให้ จำเลยในคดีนี้กู้ยืมเงินไปนะครับ กู้ยืมเงินไป จำนวน 100,000 บาท ในการกู้ยืมนั้นเนี่ย ทาง ลูกหนี้หรือว่าจำเลยเนี่ย ก็ได้เอาที่ดินภบท5มาค้ำประกัน แล้วก็เอาไม้ยางพาราเนี่ยมาค้ำประกัน ไว้ในสัญญากู้ยืมเงินถ้าว่าหากถ้าไม่ชำระเงินคืนหรือผิดนัด หรือว่าไม่ชำระหนี้เนี่ยยินยอมให้ไปโค่นต้นไม้ยางพาราบนที่ดินได้ และหลังจากนั้นเนี่ย ทาง ผม ทนายความซึ่งเป็นทนายความของโจทก์ของลูกความผมเนี่ยก็ได้ฟ้องดำเนินคดีกับจำเลยรายนี้ ในคดี แพ่ง ผิดสัญญากู้ยืมเงินก็ได้ฟ้องคดีกันไปนะครับ ฟ้องคดีกันไปก็ได้ในชั้นศาลก็ได้ทำสัญญาประนีประนอมยอมกัน แต่ว่า เมื่อตกลงผ่อนชำระหนี้แล้วเนี่ย ทางจำเลยหรือลูกหนี้เนี่ยก็ ผ่อนมาได้2งวด3งวดก็ผิดนัดชำระหนี้พอผิดนัดชำระหนี้ผมก็รายงานศาล ขอศาลออกหมายตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีเพื่อ นำยึดทรัพย์สินของจำเลยก็คือไม้ยางพาราที่ ระบุไว้ในสัญญา แต่พอหลังจากที่ ผมไปสืบทรัพย์แล้วเนี่ยพบว่า ที่ดินภบท5เนี่ยมันมีการยกเลิกกันไปนานและตามกฎหมายนะครับแต่ว่าที่ดินภบท5เนี่ยก็คือเป็นการเสียภาษีบำรุงท้องที่ให้กับ ท้องถิ่น และก็ พอผมไปตรวจสอบปั๊บที่ดินภบท5แปลงนั้นเนี่ย ก็ได้ออกเป็นสปก 4-01 ซึ่งอยู่ในเขตของสำนักงานปฏิรูปที่ดิน เมื่อสปกออกเมื่อออกเป็นเอกสารสปกแล้วเนี่ย ผมก็ต้องตามคัด เอกสารต่อไปเนี่ยที่สำนักงานปฏิรูปที่ดิน เมื่อคัดออกมาแล้วเนี่ยก็พบว่าที่ดินภบท5เนี่ยก็คือได้กลายมาเป็นที่ดินสปกแปลงนี้แล้ว แต่ ทางจำเลยหรือลูกหนี้เนี่ย ซึ่งมีการเหนียวหนี้ ก็ได้ เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่า สละ การเข้าทำประโยชน์ในที่ดินสปก.หรือ โอนพูดง่ายๆก็คือโอนแต่ว่าในการโอนที่ดินสปก.เนี่ยจะมีหลักเกณฑ์ของเขาก็คือโอนให้กับ ทายาทผู้มี ทายาทซึ่งเป็นสายเลือดกันโดยตรงก็คือ เป็นการโอนเป็นการสละประโยชน์แล้วให้ญาติเนี่ย ซึ่งเป็นเครือญาติกันเนี่ยสามารถทำบัญชีเครือญาติผูกถึงกันได้เนี่ยเช่น เขาโอนให้กับ พี่ชายโอนให้กับน้องชายเนี่ย เข้าทำประโยชน์และก็สละการทำประโยชน์ในที่ดินแปลงนั้น ซึ่ง เมื่อมีการโอนไปแล้วเนี่ยก็ถือได้ว่า เป็นการยักย้ายถ่ายโอนทรัพย์สินเพราะว่าในการให้เข้าทำประโยชน์เนี่ยรวมถึงต้นไม้ยางพารานั้นด้วยซึ่งเราไม่สามารถจะยึดทรัพย์บังคับคดีได้ประกอบกับในคดีนี้ ที่ผมไปสืบทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานที่ดินสำนักงานขนส่งจำเลยหรือลูกหนี้ไม่มีทรัพย์สินอื่นใด ไม่มีทรัพย์สินอื่นใด นอกจากไม้ยางพาราที่เอามาค้ำ ประกันเงินกู้ไว้นะครับ เมื่อไปสืบทรัพย์มาแล้วก็พบว่าที่ดินแปลงเนี้ย ได้มีการโอนไปก่อนที่จะ ได้มีการโอนไปก่อนที่จะเอามา ค้ำประกันสัญญากู้ยืมเงินเอาไว้ ประมาณเดือนหนึ่งซึ่งโอนที่ดินสปก.นี้คือ มอบให้กับคนอื่นเนี่ยเข้าทำประโยชน์ไปแล้วเนี่ยยักย้ายถ่ายโอนทรัพย์สินเนี่ย ไปก่อนที่จะเอามาค้ำประกันการกู้ยืมเงิน ก็เลยผมก็เลยรวบรวมหลักฐานเก็บเอกสารแล้วก็ พาลูกความ พาตัวโจทก์เนี่ยในคดีแพ่งเนี่ยมาแจ้งความดำเนินเป็นอีกหนึ่งคดีก็คือเป็นคดีอาญาก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับ เคสนี้เป็นประสบการณ์ของผมโดยตรงที่ผมเอามาเล่าเอามาเตือน เจ้าหนี้ทั้งหลายนะครับที่ปล่อยเงินกู้ทั้งหลายก็ให้ระวังกันไว้ด้วยเพราะว่าตอนนี้ ลูกหนี้ของเรามีกลเม็ด มีวิธีการมี วิธีการ หลอกล่อแบบหลายรูปแบบนะครับให้ระวังไว้ด้วยเพราะว่าอีกวิธีหนึ่งของผมก็เป็นวิธีที่เป็นคดีที่ขึ้นสู่ศาลกันบ่อยเพราะฉะนั้นหากจะปล่อยเงินกู้ให้ใครเนี่ยก็ต้อง ดูกันดีๆนะครับ สำหรับคนที่ดูคลิปนี้แล้วคิดว่ามีประโยชน์สามารถเอาไป แชร์ต่อได้แล้วก็เอาไป บอก กล่าวเล่าสู่ให้คนอื่นฟังได้ก็ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดติดตามเพจทนายบอลให้ผมด้วยนะครับผมจะได้ทำคลิป เล่าประสบการณ์เกี่ยวกับ การทำงานด้านกฎหมายแล้วก็ ให้ความรู้ทางด้านกฎหมายต่อไปครับ สวัสดีครับ